สวัสดีค่ะ พบกับมด Cinnamongal อีกแล้วนะคะ วันนี้มาในชุด เหมือนหมีขาวเลยใช่ไหม ก็เป็นชุดคลุมอาบน้ำนะคะ ก็เพราะว่ามดจะมาคุยถึงเรื่อง skincare เซตหนึ่งค่ะ ต้องบอกก่อนว่า skincare เซตนี้ ทางแบรนด์เนี่ยส่งมาให้มดทั้งกล่องเลย แล้วมดได้ลองใช้มาเป็นเวลา ตั้งแต่มกราประมาณช่วงกลางเดือนนะคะจนถึงตอนนี้ก็คือใช้มา2 เดือนแล้ว ก็ สามารถเอามาคุยได้แล้วค่ะว่าเป็นยังไงนะ ต้องให้ดูก่อนว่าทางเซตที่มดได้เนี่ยเป็นขนาดนี้เลย เป็น skincare ของ Agel นะคะ ชื่อ Ageless Gel Care ก็คือเป็นเซต skincare ของเขาที่ มีทั้งหมด 7 ชิ้นนะคะ เป็น 7 ผลิตภัณฑ์ที่ทางแบรนด์เนี่ยได้บอกว่าถ้าเราสามารถดูแลผิวได้ง่ายๆด้วยผลิตภัณฑ์ 7 อย่าง แล้วจะทำให้ผิวเราเนี่ยดู สดใสเปล่งปลั่งแล้วก็ดูอ่อนกว่าวัยค่ะ เดี๋ยวยังไงมดจะมา ใช้ให้ดูแล้วกันว่าแต่ละชิ้นเนี่ยคือใช้ยังไงแล้วมีประโยชน์อะไรแล้วพอใช้ทั้งครบทั้งหมดเนี่ยจะเป็นยังไงนะคะ ทั้ง 7 ชิ้น ทั้ง 7 ชิ้นนี้นะคะ จะแบ่งเป็น ตัวทำความสะอาดเนี่ย2ชิ้นก็คือเป็นตัว Gentle Daily Cleansing Gel นะคะ ซึ่ง ตัวนี้เนี่ยจะช่วยล้าง จะล้างเครื่องสำอางได้ที่ไม่ได้หนามากนะ แล้วก็ ทำให้ผิวอะค่ะเป็นมีการผัดผิว เป็นเนื้อเจลจึงใช้กับคนที่มีแนวโน้มที่จะเป็นสิวได้ดีโดยที่ไม่มีสิวเพิ่มนะคะที่2นะคะก็จะเป็นตัว gel scrub การสครับผิวเนี่ยมดทำมาตลอดเลยตั้งแต่แบบเด็กๆเลยแหละ เด็กๆของมดคือแบบอายุ 20 กว่าๆนะคะ เพราะว่าทุกอาทิตย์เนี่ยยังไงต้องสครับประมาณ2 ครั้ง เพราะการสครับผิวเนี่ยเป็นการที่เราจะ เคลียร์เซลล์ผิวที่ตายแล้วเนี่ยที่มันอยู่บนชั้นบนเนี่ยให้มันหลุดลอกไปได้ง่ายขึ้น แล้วก็เคลียร์พวกสิ่งสกปรกตามรูขุมขนออกไปได้ แล้วพวกที่เป็นสิวเสี้ยนเล็กๆอะค่ะ ตรงจมูกเนี่ยการที่เราสครับเนี่ยมันจะทำให้หลุดออกไปได้ง่ายด้วยนะคะ อันนี้ก็จะเป็น1เบอร์ 1กับเบอร์ 2นี้จะเป็นส่วนของการทำความสะอาดผิว คือเขาจะมีเบอร์ไว้หมดเลยนะคะว่า อะไรเบอร์ไหนยังไง ต่อไปเป็นเบอร์ 3เนี่ย ก็จะเป็น ตัวนี้เป็นตัวที่ชอบมากเลยคล้ายๆกับ คือเขาเป็นสเปรย์ค่ะเป็น Misting Gel แล้วใช้โดยการเป็นสเปรย์ใส่ผิว เหมือนจะเป็นโทนเนอร์แต่ไม่ใช่นะคะแล้วก็ มันไม่ใช่ใดๆเลยทั้งสิ้นนะคะแต่ว่าเป็นการเมื่อเราล้างหน้าเสร็จปุ๊บเราจะฉีดเจล ตัวนี้ลงไปที่ผิวแล้วก็ รอแป๊บนึงค่อยลง serum อ่ะ แปลกใช่ไหมเพราะว่าปกติเราก็จะใช้สำลีชุบไม่โทนเนอร์ก็ทรีทเมนต์โลชั่นใช่ไหมคะแต่ว่าคราวนี้ เขาเป็น Refreshing Misting Gel นะคะ เดี๋ยวทำให้ดูว่าทำยังไง ตัวต่อไปก็จะ เราเอาลงทำไมใช่ไหม อ่ะยกขึ้นมาตัวต่อไปก็จะเป็นนี่ gelcare ตัวเป็น serum นะคะ Anti-aging Gel Serum สังเกตได้ว่าตระกูลนี้มันจะเป็น gel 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 หมดเลยเพราะว่า ทางแบรนด์นะคะบอกว่า คือคนเสี่ยงที่จะเป็นสิวง่ายซึ่งมดก็เป็นคนแพ้ง่ายแล้วก็เกิดสิวอุดตันได้ง่ายแต่ว่าพอลองใช้แล้วเนี่ย ไม่แพ้ก็เลยรู้สึกว่าโอเคก็เป็นอย่างที่เขาบอกคือว่า เพราะว่าเนื้อมันเป็นเจลมันก็เลยซึมเข้าผิวได้ง่ายแล้วก็ พวกสิวเนี่ยก็ไม่ขึ้นมานะคะโอเคผ่านจากตัวที่เป็น serum ก็จะเป็น Daily Moisturizing Gel นะคะเจลอีกแล้วเห็นไหม ทุกอย่างเป็นเจลใช้คำว่าเจลหมดเลยDaily เนี่ยก็คือเป็นตัวที่เหมือน Day Cream อะค่ะ ก็ใช้ช่วงเช้านะต่อไปจะเป็นนี่ Age-defying Eye Gel ก็ใช้ได้ทั้งเช้าเย็นใต้ตานะคะ ตัวสุดท้าย เป็นกระปุกนะคะตัวกระปุกเนี่ยคือ Night ก็คือเป็น Nourishing Night Gel ก็คือทาตอนกลางคืนเท่านั้น ทั้งหมดเนี่ยค่ะเขาบอกว่าสามารถใช้ได้กับ น่ะพอปิดตรงนี้เห็นชัดขึ้นนะ ทั้งหมดเนี่ยนะคะ7ชิ้นเนี่ยสามารถใช้ได้กับทุกสภาพผิวเลยตั้งแต่ผิวมันผิวแห้งผิวผสมแล้วก็ผิวมันเขาก็จะปรับตัวไปตาม ผิวแต่ละผิวนะอย่างตามดเนี่ยผิวผสมถึงมันเนี่ยค่ะ ที่เป็นตัว Night Gel เนี่ยก็ทาน้อยหน่อย เพราะว่าไม่งั้นมันจะแบบ มันจะหนักไปมดคือมดไม่ชอบการทาครีมที่หนักเกินนะคะ โอเคมาเดี๋ยวเรามาเล่นแต่ละตัวกันนะคะ หลังจากที่บอกว่าหลังจากที่เราใช้แล้วเราชอบจน โอเค อยากเอามาเล่ามาคุยก็คือทั้งหมดเนี่ย มดชอบตรงที่เขาบอกว่า แป๊บเดียวคือประมาณ 5-7 วินาทีทุกอย่างจะซึมเข้าผิวหมดเลยซึ่งพอใช้จริงๆเป็นอย่างนั้นจริงๆคือทุกอย่างซึมหายลงผิวเร็วมาก มันก็ทำให้เรารู้สึกว่าโอเคอ่ะมันเข้าจริงๆนะแล้วก็ไม่หนักผิวนั่นคือสิ่งที่มดชอบนะคะ มาเริ่มกันที่ Daily Cleansing Gel เลยตัว Daily Cleansing Gel เนี่ย เขาบอกว่าล้างเครื่องสำอางได้ด้วย มา คือวันนี้ทาแป้งผสมรองพื้นนะคะ วันนี้คือจะล้างทุกอย่างให้ดูกัน เป็นเจลใสๆหนืดๆกลิ่นแทบไม่มีค่ะมันไม่มีแบบ อะไรที่มันเป็นกลิ่นนะคะมันก็จะเป็นเจลอย่างนี้ เนี่ย ก็ ลงไปที่ผิว แล้วก็นวดเป็นวงกลมนะคะ อาจจะ ใช้เยอะหน่อยถ้าคุณแต่งหน้าแต่ว่าถ้าการล้างหน้าที่ไม่ได้แต่งหน้านะคะก็ อาจจะใช้แค่ ประมาณเหรียญบาทเหรียญ5อย่างเงี้ยค่ะ เนี่ยค่ะเราวนใช้นิ้วกลางกับนิ้วนางนะคะวนวนวนขึ้นไป มันก็จะมีเครื่องสำอางลอยหลุดออกมา มดจะวนตรงหว่างคิ้วเนี่ยก็คือมันมดจะมีสิวอุดตันขึ้นบ้างก็ วนขึ้นนี้ แล้วก็วนออกรอบข้างนะคะ แต่ว่าอันนี้ไม่สามารถล้าง มาสคาร่าได้นะ ค่ะ อันนี้คือหลังจากที่นวดเจลทั้งหน้าแล้วนะคะ แป้งเครื่องสำอางอะไรต่างๆเนี่ยมันก็จะลอยขึ้นมา เราก็ล้างหน้า ค่ะหลังจากที่ล้างหน้าด้วยเจลเรียบร้อยแล้วนะคะจากนั้นน่ะก็จะเป็น step ของการ scrub ผิวซึ่งโมแนะนำว่ายังไงทุกอาทิตย์เนี่ยค่ะควร scrub อย่างน้อย2ครั้งนะ อันนี้จะเป็น gel scrub นะคะ ก็ บีบออกมา ประมาณนี้ อันนี้ก็เหมือนกัน แทบไม่มีกลิ่นเลยอะเป็นกลิ่นแบบธรรมชาติอะค่ะ วิธีของมดนะคะ คือหน้าเนี่ยหลังจากล้างเมื่อกี้ยังหมาดๆอยู่นิดนึงก็ แต้มเข้าไป ให้ครบทุก บริเวณเลยนะคะ แล้วก็จริงๆคออ่ะ ก็ต้องสครับด้วยนะ ไม่งั้นมันก็จะทำให้ผิวเราไม่เท่ากันจากนั้นนะคะก็ ใช้นิ้วอะค่ะ วนเป็นวงกลมนะคะ เอาปาดให้ทั่วก่อนก็ได้ การไหลตกนะคะ ก็ วนเลย เราจะวนลงแบบนี้ แล้วก็วนจากกลางหน้านะคะ ออกไปด้านข้างค่ะ ทำทุกอย่างเบาๆนะคะ ปกติคอเนี่ยมดลงมาด้วยก็คือเนี่ย ใต้คางวนไปอย่างนี้เลย แล้วก็ด้านนี้ ถ้าไม่ได้ใส่ชุดนะคะ ก็ รอบคอไปได้เลยนะ ส่วนหน้าผากก็เหมือนเดิมค่ะ ตรงกลางก็ วนขึ้นไป แล้วก็จากกลางหน้านะคะ วนออกไปด้านข้างค่ะ ระหว่างนี้ถ้าใครมีทักษะในการนวดก็ นวดกดจุดไปด้วยได้ คือการกดจุดก็คือว่า นวดอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ พอจบตรงนี้ก็กดนิดนึงอ่ะ คือเพื่อให้เลือดเนี่ยไหลเวียนได้ ดีมากๆยิ่งขึ้นนะคะ ต้องบอกก่อนว่าการเลือกสครับผิวเนี่ยควรเลือกที่เม็ดละเอียด เวลาสครับลงไปบนผิวแล้วไม่รู้สึกว่า บาดหน้าค่ะ แล้วก็ อย่าเลือกที่มีน้ำหอมจัดอ่ะ ส่วนใหญ่ผลิตภัณฑ์ที่มาใช้ก็จะไม่ค่อยแบบอะไรที่แบบเป็นกลิ่นน้ำหอมจัดๆนอกจากที่เป็นกลิ่นของธรรมชาตินะคะ โอเค พอเรานวด ได้ที่แล้ว ก็ล้างออก ค่ะ หลังจากล้างหน้าที่เราสครับเสร็จแล้วนะคะ ก็ซับหน้าให้แห้งเลย การล้างหน้าเนี่ยใครจะใช้น้ำอุ่นก็ได้นะ แต่ว่าพอใช้น้ำอุ่นล้างเสร็จเนี่ย แนะนำว่าให้ใช้น้ำเย็นน่ะ ตบทับเข้าไปด้วยนะคะ ต่อไปจะเป็นตัว Misting Gel นะคะ เป็น Refreshing Misting Gel เนี่ย เขาจะช่วยเรื่อง การชำระสิ่งสกปรก การเตรียมผิวทุกอย่าง แล้วก็การที่เหมือนแบบช่วยให้เซลล์ผิวที่เราเคลียร์ออกเมื่อกี้คือออกไปได้ดีขึ้นนะคะ ก็วิธีก็คือ พ่นลงไปใส่หน้าเลย ประมาณนี้นะคะ คอด้วย แล้วก็ ทิ้งไว้แป๊บนึง แต่ว่าส่วนใหญ่มันจะใช้มือลูบเบาๆนะคะ แบบนี้ ก็พอลูบเรียบร้อยแล้ว ทิ้งไว้แป๊บนึงค่ะ แล้วเดี๋ยวเราจะลง serum นะ ตอนนี้ก็คือเขาจะเริ่มแบบ เคลือบแล้วก็ซึมลงไปในผิวนะคะ แตะเนี่ยมันจะรู้สึกแบบ มันจะแบบเด้งๆอ่ะ นะ ตัวต่อไป ก็คือตัวสำคัญสุดเลยค่ะ ก็จะเป็นตัว Intensive Anti-aging Gel Serum นะคะ ตัวนี้เนี่ยสำคัญตรงที่ว่าเป็นตัวที่มีวิตามินมากมายที่สุดก็คือความเข้มข้นเขาจะมากค่ะ แล้วก็จะ antioxidant ได้ดีมาก ก็คือพวกอนุมูลอิสระต่างๆเนี่ยโอเคเลย แล้วก็ ช่วยให้ผิวดูกระจ่างใส แล้วก็ดูแบบดูสดใสอะค่ะ วิธีใช้ก็ปั๊มออกมาประมาณ 1-3 ปั๊มแล้วแต่นะคะ มดอาจจะปั๊ม 3 ปั๊ม เจล serum เนี่ยเขาจะใสมากเลย ก็จะใสใสใสแบบใสๆแต่มันจะเป็นใสแบบขุ่นเบาๆอะค่ะ วิธีก็คือ แตะที่หน้าผากนะคะ แล้วก็ทาจากตรงกลางออกไปข้างๆนี้ เดี๋ยวดูนะ ว่าที่มันอยู่ที่หน้ามันเนี่ย เดี๋ยวมันจะซึมหายไปแบบ ที่มันเปียกๆเนี่ยค่ะ ทาออกไป แล้วก็ที่เหลือนะคะ ที่คอ คือเราจะเริ่มจากตรงกลางหน้าออกไปด้านข้าง ตรงกลางหน้าออกไปด้านข้างนะคะ แล้วแต่เลยว่ายังไง ก็คือส่วนใหญ่มันจะเริ่มจากแก้ม จากหน้าผากก่อน แล้วที่เหลือ ก็คือค่อยลงจมูกแล้วก็คาง แป๊บเดียว เดี๋ยวจะเห็นเลยว่าแบบ ซึมหายเข้าผิวไปแล้ว เนี่ยค่ะก็คือหายเข้าไปแล้วนะคะแต่จะรู้สึกแบบ เหมือนตึงๆนิดนึงนะ ต่อไปก็จะเป็น day cream กับ night อ๋อไม่ใช่ day cream สิเป็น day gel day gel กับ night gel นะคะวิธีทาเหมือนกันเลย เดี๋ยววันนี้ทาให้ดูทั้งหมดเลยแล้วกันตัว day เนี่ย Day Moisturizing Gel เนี่ยเขาจะ ไปช่วยเพิ่ม การปกป้องผิวที่ดีมากขึ้นนะคะแล้วก็ เหมือนกับว่า เมื่อกี้เราลง serum ไปแล้วใช่ไหมอันเนี้ย serum เนี่ยปกปิดผิวไม่ใช่ปกปิดสิเข้าไปดูแลผิวชั้นในลึกๆแต่ว่าตัวที่เป็น ตระกูลที่มันจะเป็น Moisturizing เนี่ยเขาจะไปปกปิดปกป้องดูแลทุกสิ่งอย่างบนผิวชั้นบนนะคะ ใช้แค่2ปั๊มพออันนี้จะเป็น เจลแบบ เหลวๆหน่อยไม่ข้นมากเนี่ยพอแตะแล้วมันเขาก็จะเหลวแบบนี้เลย เหมือนกันค่ะ เนี่ยก็แต้มไป5จุดได้เลย แล้วก็ ลูบออกไปด้านข้างนะคะ หน้าผากก็ลูบออกไปด้านข้างเหมือนกันจากตรงกลาง แล้วก็ ที่คอด้วย เรียบร้อยหายเข้าไปอีกแล้วนะคะ ตึง อันเดี๋ยวมดจะเก็บตัวที่เป็น Eye Gel ไว้สุดท้ายเพราะว่าเราจะสอนนวดตากันนิดนึงอันนี้เดี๋ยวจะทาอันที่เป็น Night Gel ให้ดูนะ อันที่เป็น Nourishing Night Gel เนี่ยค่ะเขาจะ เข้าไปช่วยฟื้นฟูแบบเรื่องคอลลาเจนด้วยแล้วก็ ทำให้ผิวเนี่ยมีการแบบเหมือน กักเก็บความชุ่มชื้นได้ดีอะค่ะผิวไม่แห้งแล้วก็ไปเสริมสร้างคอลลาเจนให้สร้างเพิ่มขึ้นให้ผิวเราอะดูสดใสเต่งตึงแล้วก็ดู อ่อนเยาว์ เขาว่างั้น นี่ก็จะเป็นกระปุกนี้ค่ะใช้ไปหายไปเป็นหลุมเลยใช้พายนะคะตักขึ้นมา1ช้อนแค่นี้ ไม่ใช้เยอะไปกว่านี้เพราะว่ามดกลัวว่าหน้ามันจะ หนักเกินแล้วแต่การแต่ละคนนะแต่มดใช้ประมาณนี้นะ อันนี้วิธีใช้ของมันอะ จะแปลกหน่อย พอตักออกมาได้ใช่ไหมคะเอาใส่ฝ่ามือ อันที่เป็น Nourishing Night Gel เนี่ยเขาจะหนืด เห็นไหม หนืดกว่าตัวที่เป็น Daily Moisturizing Gel เพราะว่านี่เขาจะ เข้มข้นมากกว่าเราตีสิ่งนี้เสร็จนะคะ นี่ ตึงทาไปเนี่ยค่ะบี้ไปทั่วมือเลยแล้วก็ กดลงไปตรงกลางนี้ก่อน ลากขึ้นไปด้านข้าง หน้าผาก จมูก คางแล้วที่เหลือก็ คอค่ะ แล้วก็เก็บรายละเอียดอีกทีหนึ่ง เรียบร้อย มันจะแค่เนี่ย ถ้าเพื่อนๆสังเกตเห็นคือทุกอย่างมันจะไม่เหลืออยู่บนผิวมันเลยคือเขาจะหายเข้าไปหมดเลยเพราะว่า มันเพราะความที่มันเป็น gel นะคะมันก็เลยแบบเข้าไปได้ล้ำลึกกว่าที่เป็น เนื้อที่มันเป็นครีมเป็นโลชั่นอะไรเงี้ยเนี่ยหายเข้าไปหมดเลยค่ะ ผิวก็ดึงๆดึงๆนะ ตัวต่อไปจะช่วยเรื่องริ้วรอยใต้ตารอยคล้ำใต้ตาถุงบวมใต้ตา เขาจะไปสร้างคอลลาเจนให้ผิวรอบตาด้วยนะคะอันนี้จะเป็น Age-defying Eye Gel นะคะ วิธีใช้ บีบออกมาใส่นิ้วนางตึ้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 ง ประมาณนี้ไม่เยอะกว่านี้นะ เดี๋ยวมันจะเยิ้มไปแล้วก็เอานิ้วนางเนี่ยค่ะ แตะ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  พอแตะปุ๊บ เนื้อ Eye Gel เมื่อกี้ที่มันออกมาดูข้นหน่อยมันก็จะ เหลว เหลวเป็นแบบนี้ นี่ คราวนี้ก็แตะไปนะคะ การแตะ Eye Gel เนี่ยไม่ใช่แตะใกล้ตานะมันจะต้องเป็นช่วงเนี่ยค่ะช่วงเขาเรียกอะไร กระบอกแต่ช่วงที่เป็นวงตรงเนี้ยค่ะแตะลงไป นี่ แล้วก็ลูบขึ้น ลูบขึ้น มันจะไม่มีเหลือใดๆลูบขึ้นนี้นะคะแล้วก็กดตรงนี้นิดนึง นี่แล้วจากนั้นใช้นิ้วที่เหลือนะคะ ตึ้งตึ้งตึ้งเงี้ยเหมือนแบบตีไม่ใช่ตีดิเคาะเบาๆ เคาะเบาๆเลยนะตึ้ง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  เรียบร้อยนะคะ ก็ครบ 7 ขั้นตอนเลยที่ เขาบอกว่าแค่ 7 อย่างนี้ก็ทำให้ผิวดูดีได้นะคะ ค่ะก็ส่วนผสมสำคัญเลยของ Ageless ทั้งหมดของทั้งเซตเนี่ยนะคะก็จะมีวิตามิน A วิตามิน C วิตามิน E แล้วก็สารสกัดจากน้ำองุ่นซึ่งรู้อยู่แล้วว่าต่อต้านอนุมูลอิสระนะแล้วก็สารสกัดจากเบอร์รี่แล้วก็จะมี hyaluronic acid แล้วก็ จะมีพวกสารสกัดโปรตีนจากพืชจากผักอะค่ะแล้วก็จะมีอะลอทานินด้วย ก็ยังไงเดี๋ยวดูรายละเอียดละกันว่ามีอะไรบ้างเผื่อใครที่สนใจเกี่ยวกับเรื่องส่วนผสมจะได้เอาไปดูได้นะคะส่วนมดก็คือรู้แค่ว่าส่วนผสมหลักมีอย่างนี้มดลองใช้แล้วก็ไม่แพ้นะคะ ผิวเนี่ย ดูชุ่มชื่นเต่ง ไม่แห้งไม่อะไรเลยคือแบบผิวเต่งผิวโอเคคือมดโอเคกับผิวที่ได้หลังลองใช้นะคะส่วนเรื่องสิวรอยสิวเนี่ย ไม่ได้ช่วยให้รอยสิวหาย ส่วนสิวมดมีขึ้นบ้างตามสภาวะการของฮอร์โมนส่วนตัวของมดเองนะคะก็จะมีสิวขึ้นตรงนี้ตรงนี้นี้มากเป็นเรื่องปกติค่ะแต่ไม่ได้แพ้ขนาดว่าสิวเหอะออกมาฉะนั้นอันนี้เรียกว่าไม่แพ้ การมีสิวขึ้นเป็นเรื่องปกติของผู้หญิงอยู่แล้วนะคะมันก็ขึ้นของมันส่วนรอยสิวเนี่ยก็ต้องใช้เวลาเพราะว่าต้องรู้แล้วเนาะรอยสิวเราใช้เวลาอย่างน้อย6 เดือนนะคะกว่ารอยเนี่ยจะหายฉะนั้นอันนี้ก็เป็นการดูแล กันไปพวกรอยต่างๆพวกเนี้ยเพื่อนๆก็จะเห็นมันจะมีแบบเป็นเม็ดเล็กๆรอยๆพวกนี้คือมันเป็นรอยจากการที่มดมีสิวมดก็กดกรีดอะไรของมดเองอย่างเงี้ยเพื่อเอาหัวสิวออกไปนะคะก็ หวังว่าจะเป็นประโยชน์กันแล้วก็ขอบคุณนะคะขอบคุณ Ageless มากที่ส่งมาให้มดลองแบบทั้งลายของเขาเลยแล้วทำให้เรารู้ว่าโอเคเมื่อเราใช้ผลิตภัณฑ์ที่เป็นคือเหมือนกับ เป็นเซตทั้งหมดเนี่ยมันก็เป็นการดูแล ร่วมกันทั้งหมดก็ทำให้ผลที่ได้เนี่ยก็อยู่ในระดับที่พอใจนะคะยังไง ขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามชมจนจบนะตอนนี้ก็ได้รู้กันแล้วว่า skincare ช่วง2 เดือนที่ผ่านมาเนี่ยมดลองใช้อะไร หลังจากนี้ ก็คงจะกลับเดี๋ยวคงใช้ Ageless ด้วยแล้วก็จะมีการกลับไปใช้ skincare ตัวเก่าบางตัวด้วยเอามาร่วมๆกันนะคะหรือหลังจากนี้มีตัวไหนใหม่ๆมีแบรนด์ไหนใหม่ๆส่งมาอีกก็ถ้าน่าสนใจคือบอกแล้วว่าต้องน่าสนใจแล้วมดจะดูก่อนว่าเฮ้ยตัวมดอยากลองไหมถ้าได้ลองก็จะเอามาเล่าให้ฟังแบบนี้ค่ะยังไงทุกคนขอให้ดูแลผิวพรรณตัวเองนะคะเพราะว่า ผิว เป็นจุดเริ่มต้นเลยถ้าคุณจะแต่งหน้าสวย คุณจะสวยหรือใดๆก็แล้วแต่ก็ต้องดูแลผิวให้สวยก่อนแล้วการแต่งหน้ามันจะง่ายมากอย่าลืมนะคะ เราไม่ใช่ ว่าจะต้องให้ผิวเราขาว ตลอดเวลามดไม่เคยมองเลยว่ามดต้องใช้ skincare ใดๆเพื่อให้ผิวขาวแต่มดแต่จะดูแลเรื่องว่าให้ผิวเต่งตึง ลดริ้วรอย ผิวสีผิวสม่ำเสมอใน สีของผิวเรานะคะโอเคหวังว่าเพื่อนๆคงจะเอาเทคนิคเล็กน้อยในการ เนี่ยทาครีมอะไรของมดเนี่ยค่ะไปใช้แล้วก็มาแชร์กันนะคะว่า เมื่อเราผิวสวยแล้วเนี่ยเราจะมีความสุขขนาดไหนส่วนมดก็คงต้องดูแลผิวตัวเองต่อไปเพราะว่าเริ่มแก่ตัวมันก็จะเกิด ริ้วรอยอะไรมากมากขึ้นได้ง่ายนะคะยังไงวันนี้ไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ